สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ผมสิพาเบิ่งเพิ่นทำขนมเทียนครับ เอื้อยเพิ่นเฮ็ดขนมเทียน เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะเฮ็ดแบบสดสด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดวิธีทำขนมเทียนไหว้ตรุษจีนพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมพาเบิ่งครับนี่เอื้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ ตามมาดูครับ สูตรลับสูตรเด็ด เฮ็ดขนมเทียน อ๋อเฮ็ดใส่ตรุษจีนนี่บ่
เออเฮ็ดขายมื้ออื่นนี่ล่ะ
Wow.
อืมบ่ไหว
บ่แม่นว่างเดะนี่ บ่ <laughs> บ่แม่นว่างแต่ทำตัวให้มันเป็นว่างแล้วมาเฮ็ดขนมขายนี่นะ แต่ขายของก็ยังบ่ได้พักได้เซา
มื้อคืนกูปั่นใส่ให้ตีสอง
นี่หม้อ หม้อ โอ้ อันนี้เฮ็ดซาลาเปาวะนี่ อ๋อ ขนมเทียนครับ
ขนมเค้กมื้อทางเอ้ย
แต่ละมื้อเจ้าอย่าด่าผมได้บ่ ด่าแต่ผมแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ เจ้า
เอา
เว้ากับผมเพราะเพราะได้บ่
คิดฮอดมึงเนาะกูก็ด่ามึงก็ฮอดมึงว่าจั่งซี้อันนี้มึงแล่นงานอยู่บ่
แล่น แล่น LINE MAN แล่น Grab ไปซุมื้อหั้นล่ะ บ่แล่นผมสิเอาเงินไสกินเนาะ
เบิ่งแหน่
ลูกตั้งสองคน เมียตั้งสามคนเนาะ
อืมหลายคัก
อือ ยากหลาย ว่าสิเอาเมียมาหลายหลายมาช่วยหาเงินว่าซั้น ส่ำเอามันมาช่วยใช้เงิน
โอ๊ย บ่เว้า
อันนี้น้ำสูตรเด็ดเดะเนี่ย ซอสบ่นี่
ซอสอยู่ไสน้ำตาลน้ำอิหยังเกาะ
อ๋อ น้ำตาลเคี่ยว
น้ำตาลเคี่ยวใส่หญ้าอิหยังหญ้าโป๊ยกั๊ก
อ๋อหญ้าหวาน หญ้าหวาย หญ้าหวานเพิ่นน่ะ สูตรลับเลย สูตรเด็ดเลย เฮ็ดจั่งใดก็ได้ขายล่ะวะตรุษจีนเนาะ นั่นมันหน้าเทศกาลเพิ่นก็ต้องซื้อต้องขายกันอยู่แล้ว เพิ่นต้องเฮ็ดอยู่แล้ว
อิหยังซาวห้าบ่ซาวห้านี่มึงเอาเด้อ
จักเพิ่นเฮ็ดหยังกันบุทางพู้นน่ะ นั่นเด้ แม่เพิ่นก็ยืนจ่ม คันไปทางพู้นก็จ่มให้ผมอีก ผมเลยบ่ไป ให้ดิ้นอยู่หั้นล่ะ หาแต่แนวจ่มแนวด่า
จ่มให้มึงแล้วมึงบ่ได้ออเดอร์จักเทื่อ
แต่คันเราบ่มาหาน่ะ
ก็จ่มอีก
คันเราบ่มาหาแล้วจ่มหาอีกว่าบักอ้อไปไส
มึงเหียไป
มันมีตัวตนบ่ มันยังมีชีวิตอยู่บ่ ก็ว่าไปอีกล่ะ ยาก
พากันหนีไปไส
กว่าจะได้เป็นขนมเทียนมันก็เฮ็ดยากเติบอยู่เด้อ บ่แม่นเฮ็ดง่ายแม่นบ่เอื้อย
โอ๊ยเมื่อคืนกูนวดฮอดตีสองยายอ้วนปั่นใส่ฮอดตีสองตีสี่กูลุกไปซื้อผัก
อ๋อ ผมผมผมเบิ่งวัตถุดิบเด้ เจ้าก็นวดไปนวดไปหั้นล่ะ นี่วัตถุดิบ ป๊าบ นวดไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่ เทหลายบ่ได้มันแฉะบ่
บ่ได้ต้องนวดทีละน้อย
อ๋อ นวดทีละน้อยน้อยไป อ๋อ มันมีสูตรอยู่นี่ สูตรลับเคล็ดลับ เจาะกระบวนการการทำขนมเทียนไหว้ตรุษจีน อันผู้ใดหาซื้อขนมเทียนบ่ได้ก็อย่าลืมนะครับบ้านเลขที่ห้านี่
บ้านเลขที่ห้าเจาะจงร้านน้ำดีล่ะ
ร้านป้าอ้วนผักซิ่งนี่บ้านเลขที่ห้าครับขับมาก่อนสิฮอดสนามเด็กเล่นเยื้องๆกับสนามเด็กเล่นครับมันสิมีร้านขายผักใหญ่ๆเขามาซื้อมาขายมาถามหาเพิ่นโลดเนี่ยคันบอกว่ามานำผมเพจผมช่องผมนี่รับส่วนลดไปเลยซื้อหนึ่งแถมฮอดห้าเพราะว่าผมเป็นหลานเพิ่น
ว่า ว่าก่อนนะ
<laughs> แล้วเพิ่นก็หาแนวด่าผมอีกคือเก่าหั่นล่ะมาซื้อเด้อมาซื้อเด้อคันเห็นวิดีโอผมแล้วผมทำทุกช่องทางหาเงินในโลกออนไลน์หมด TikTok Facebook YouTube เพจ
มึงได้แล้วยัง
ได้ครับ
เดี่ยวมึงได้ยัง
ได้ครับ
เดี่ยวได้แล้วบ่
ได้ครับ
อ๋อ
YouTube ก็ได้ครับ TikTok ก็ได้ครับมีหมดเด้อคันเจ้าเห็นของผมเจ้าก็กดช่องผมนะเด็กบ้านนอก
จักเลี้ยว
มันสิมีอยู่ดอกแต่เจ้าบ่นั่นมันสิเห็นหน้าโหลๆผมอยู่ดอกอยู่ในหั้นน่ะมีหมดเทิงเข้าหน้าเข้ากล้องเทิงบ่เข้ากล้องเทิงถ่ายวิดีโอตลกสนุกสนานมีทุกอย่างทุกรูปแบบเพจผมช่องผมฮอดรีวิวขายสินค้ามีหมดแต่ช่องใดเขาห้ามขายผมก็ห้ามช่องใดเขาให้รีวิวขายสินค้าผมก็รีวิวคือกันของแม่อ้วนนี่ผมก็รีวิวหลายรอบแล้ว
บ่
อยู่ใน Facebook ในเพจมันเอาส่ำนี้ไว้ก่อนครับผมขี้คร้านเว้าแล้วส่ำนี้ล่ะคันเห็นแล้วอย่าลืมบ่แม่นอย่าลืมเด้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมเด็กบ้านนอกครับ
มึงก็มาถ่ายมืดๆสิมันสิเห็น
คันกดก็ขอบคุณครับ เห็นครับกล้องผม สี่ เค โฟร์ เค ของผมชัดแจ๋วเลย
มันก็โฟดีเลย
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ